อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอผมป๊อปวีระพลในเช้าวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคมทาง YouTube นะฮะสวัสดีคุณณัฐประพัฒน์สวัสดีคุณไคบิวสวัสดีคุณเบนสวัสดีคุณณัฐศักดิ์นะฮะสวัสดีคุณสิทธิโชคนะครับทุกข้อความเลยกับคลิปล่าสุดที่ผ่านมาที่ผมทำเรื่องของ ห้า สิ่งที่ได้หลังจากแมนยูไนเต็ดชนะยูงทองลีดส์ ห้าต่อหนึ่ง นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน วิวนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามมาทักทายกัน นะครับแล้วก็ใครที่เมนแรกๆผมจะจำชื่อได้ได้เยอะหน่อยนะครับขอบคุณมากเลยที่ subscribe กันเข้ามานะครับก็ทำ YouTube ได้ครบสองอาทิตย์แล้วนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาของมาแจกคุณผู้ชมอีกนะฮะ หลังจากแจกใน TikTok ไปอ่ะทีนี้ฮะเมื่อคืนนี้ Tottenham Hotspur ชนะแมนซิตี้ผมเนี่ยดีใจกระโดดตัวลอยเลยฮะเพราะว่าอยากให้ซิตี้สะดุด นะครับคือเราก็ต้องเชียร์สเปอร์แล้วฮะสำหรับแฟนแมนยูไนเต็ดนะครับทีเนี้ยประเด็นใหญ่เรื่องของค่ำคืนที่ผ่านมาก็คือแฮร์รี่เคนที่คือหายตัวไปเลย หายหัวหายเฮดไปเลยนะครับเอ่อไม่ได้อยู่ใน แม้กระทั่งมานั่งสำรองคือไม่ได้เดินทางไปเลย วงในเขามั่นใจกันเลยครับว่าดีลแฮร์รี่เคนจบแน่นอนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มีหลากหลายประเด็นมากครับที่วงในเขามั่นใจกันว่าแฮร์รี่เคนจะเสร็จแมนซิตี้แน่ๆนะครับประมาณสามข้อข้อที่หนึ่งครับก็คือเมื่อคืนนี้แมนซิตี้แพ้เกมแรกนัดเปิดสนามเหตุผลเพราะว่าซิตี้เนี่ยเต็มที่ไม่ชนะก็หงุดหงิดแล้วแต่นี่คือพลาดท่าเสียสามแต้มสำคัญไปเลยนะครับและก็ทำให้การที่ไม่มีกุนอเกวโรและก็แพ้ตั้งแต่นัดแรกเนี่ยมันยิ่งต้องกระตุ้นซื้อแฮร์รี่เคนให้ได้นั่นเองข้อที่สอง แจ็คกรีลิชเล่นไม่ออกนะครับหนึ่งร้อยล้านปอนด์ของของกรีลิชเนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า เขาจะโอเคกับระบบทีมแมนซิตี้จริงๆหรือเปล่านะครับเมื่อวานผมนั่งดูทั้งเกมเลยเนี่ยแม้ว่าทักษะเขาการดูดบอลอะไรจะดีจริงนะครับแต่ว่าเกมทางซ้ายตอนที่ไม่มีสเตอร์ลิงครับและกรีลิชเล่นคนเดียวอ่ะโอ้โหช้ามากนะครับมันชัดเจนมากๆว่าการเสริมทัพครั้งนี้ของแมนซิตี้ถ้าซื้อกรีลิชคนเดียวอาจจะไม่พอในการป้องกันแชมป์นะครับข้อที่สามแฮร์รี่เคนประท้วงหนักถึงขนาดนี้โอ้โหนี่ยิ่งกว่าสามเหลี่ยมดินแดงนะครับก็คือมันหนักข้อกว่าการที่ไม่มารายงานตัวรอบกักตัวอีกที่บอกว่าผมไม่เคยคิดอะไรเลยผมแค่กักตัวแต่เนี่ยมันชัดเจนมากๆเพราะนูโน่ซานโตก็ให้สัมภาษณ์เองนะครับว่าแฮร์รี่เคนเองมาซ้อมวันศุกร์นะครับและวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็ยัง เขาบอกเขาใช้ว่าก็มาทำงานปกติแต่ทำไมไม่ได้ลงแกก็ตอบไม่ได้แกก็โบยไปว่าเฮ้ยโอ้โหแฮร์รี่เคนเนี่ยเขาไม่มีเกมอุ่นเครื่องเลยนะยังไงก็ต้อง need more time คือต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสภาพร่างกายฟิตเนสหน่อยมันก็เหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโดไงเหมือนไอ้ไบรอันที่ซื้อมาใหม่ไงเพราะฉะนั้นแฮร์รี่เคนยังเป็นนักเตะตัวสำคัญก็ให้เวลาเขา ฟิตซ้อมพร้อมก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นโอ้โหคือมันฟังไม่ขึ้นน่ะ นะครับ มันยังไงมันมันสีข้างถลอกหมดแล้วอะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวงในเขาเลยมั่นใจว่า สามสี่ ข้อนี้ทั้งซิตี้แพ้กรีลิชเล่นไม่ออกและแฮร์รี่เคนหายไปเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นอีกนิดนึงซิตี้ต้องทุ่มแน่ๆและสเปอร์ก็ไม่มีทางที่จะต้อง เอ่อไม่มีทางที่ไม่ปล่อยตัวเพราะแฮร์รี่เคนไม่เล่นไงนะครับนี่คือการอัปเดตเช้านี้เลยครับของเรื่อง เอ่อวงในเขามั่นใจว่าเคนเสร็จแมนซิตี้แน่นอนสำหรับดีลนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ แมนซิตี้ซื้อแน่สเปอร์ปล่อยแน่และแฮร์รี่เคนไปแน่ครับเช้าวันนี้ฮะแล้วเดี๋ยวเจอกัน Sport Corner เที่ยงสี่สิบห้านาทีใครเล่น TikTok นะครับผมขอฝาก account ของผมไว้ด้วย TikTok นี่ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์เช่นเดียวกับ YouTube นะฮะคนตามประมาณ สามหมื่นห้าพัน แล้วใครเล่น TikTok ฝากเอาไว้ด้วยขอบคุณมากครับ